สวัสดีทุกคนเลยสวัสดีสวัสดีสายหื่นหรือเปล่าเนี่ยเข้ามาเนี่ย ไลฟ์ตอนดึกๆนะคะเด็กจะได้ไม่เข้ามาดู สิบแปดไม่เด็กแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามนะ ให้ยิงคำถามมาได้คนละหนึ่งคำถามจะตอบให้ มีอะไรสงสัยไหมเอ่ยคนที่เข้ามาหวังว่าจะรู้จักเอิญเนาะว่าเอิญทำ ช่องทำ วิดีโอเกี่ยวเกี่ยวทุยเกี่ยวกับอะไรนะคะจะได้ไม่งง ครูที่เคารพ คืออะไรอ่ะ คือก่อนหน้านี้เคยเป็นครูอยู่แล้วคือหมายถึงว่า เรียกครูในฐานะครูจริงๆหรือว่าครูในวิดีโอในคลิปหรืออะไรคะ ครูในคลิปสิอ๋อโอเค นึกว่าครูจริงๆเพราะว่าจริงๆเราก็เคยเป็นครูมาก่อนแล้วก็มีลูกศิษย์ก็เลยไม่รู้ว่า ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงไงคะเอออธิบายยากนิดนึงครูชื่อเอิญชื่อเอิญละกันไม่ไม่ชอบเรียกว่าครูเนาะเรียกว่าเอิญละกันใครอยากเรียกอะไรก็เรียกนะคะ เข้ามาเนี่ยหื่นๆกันทั้งนั้นใช่ไหมแต่ใน TikTok ก็จะซอฟต์ๆหน่อยก็จะไม่คุยแบบ <laughs> หื่นมาก จะจีบผู้หญิงด้วยการพิมพ์ข้อความต้องพิมพ์แบบไหนแล้วผู้หญิงไม่ชอบให้พิมพ์จีบ แล้วผู้หญิงไม่ชอบให้พิมพ์จีบแบบไหนครับ คุณมาร์ค เอิญจะบอกว่า ผู้หญิงมันชอบไม่เหมือนกันนะ ผู้หญิงคนเราชอบไม่เหมือนกันเลย เราต้องดูว่าผู้หญิงคนนั้นอะมีลักษณะนิสัยเป็นยังไง บางคนชอบให้ ถามบ่อยๆคุยบ่อยๆตื้อบ่อยๆทุกวันแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบว่าแบบถามอะไรทำอะไรอยู่กินอะไรยังไปไหนทำอะไรวนอยู่แบบสี่ห้าคำถามทำอะไรไปไหนทำอะไรอยู่กับใคร ทำอะไรอยู่กับใครไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่บางคนก็ชอบชอบให้เราตื้อชอบให้เราถามเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปดูก่อนว่าผู้หญิงอ่ะ เขาเป็นประเภทไหนนึกออกปะ เราต้องรู้ก่อนอันดับแรกต้องรู้ผู้หญิงก่อนว่าผู้หญิง เป็นผู้หญิงประเภทไหน ผู้หญิงอ่อนแอผู้หญิงสตรองผู้หญิงขี้วีนผู้หญิง อ่อนหวาน นะมันถึงจะแบบว่าบอกได้นึกออกปะโอเค ถ้าเกิด ให้เลือกจูบ ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายผู้หญิงจะเลือกจูบส่วนไหนคำถามนี้ดีกว่าเปลี่ยนคำถามเดี๋ยวเอิญบอกความหมายให้ว่าสิ่งที่คนเลือกจูบอ่ะมันหมายความว่าอะไร ขอเพลงเหรอ ไม่ได้เปิดเพลงอะดิพอดีใช้คอมอยู่นะคะไม่ได้เปิดเพลงร้องให้ฟังได้ปะ แฟนมึงคอพับคอพับพับพับ จูบปาก คุณวะนางปากเนี่ยความหมายมันก็คือว่า จุ๊บแล้วรู้สึกแบบว่าเป็นการมอบความรักให้อันนี้ความหมายโดยคร่าวๆสั้นๆนะ เป็นการมอบความรักให้ จุ๊บต้นคอแปลว่า คุณ อี เอ็กซ์ วี X Rock ปะอ่านถูกปะจูบต้นคอเนี่ยก็คือ เป็นความเสน่หา นะคะ ถ้าเกิดเลือกจูบต้นคอแปลว่าเสน่หาเขาหลงไหลเขาอะไรประมาณนี้ จูบจากตรงไหนก็ได้จูบจากด้านหลังตรงนี้ก็ได้จูบข้างหน้าข้างหลังอ่ะรู้สึกแบบเสน่หาอะไรอย่างเงี้ยหลงไหลอะไรอย่างงี้นะคะ ไปแล้วพี่แม่ถือไหม <laughs> เออไปนอนไปอายุต่ำกว่าสิบแปดก็ไปนอนได้แล้วมันห้าทุ่มแล้ว คุยต่อหน้ากับพิมพ์แบบไหนดีกว่ากันครับ เริ่มจีบใช่ไหม เริ่มจีบอะพิมพ์ไปก่อน ยังไม่กล้าหรอกคุยต่อหน้าก็ยังไม่กล้าหรอก step นะ เริ่มคุยเริ่มจีบถ้าเกิดรู้สึกว่าเขาเปิดโอกาสเปิดทางให้แล้ว รู้สึกว่าเขาอยากคุยกับเรามากขึ้นรู้สึกว่าเขาไม่ถามคำตอบคำแล้วอ่ะเขาเริ่มคุยมากขึ้นก็คือนัดเจอ นัดเจอนัดไปทำกิจกรรมร่วมกันไปดูหนังไป ทำอะไรก็ได้ outdoor ที่คิดว่าแบบเออมันเป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้ดูหนังฟังเพลงเล่นกีฬาที่เขาและคุณและเธออ่ะแล้วคุณอ่ะชอบที่จะจอยด้วยกันอ่ะเออ พิมพ์ไปก่อนพิมพ์ไปก่อนมันจะได้ไม่เงอะงะมันจะได้ไม่เขิน นะอ่าวิธีจีบผู้หญิงก็มาสอนวิธีจีบผู้หญิงก็มาอ่ะก็จะเป็นแบบเบเบเด็กๆแล้วกัน <laughs> น่ารัก หน้าผาก หน้าผากจุ๊บหน้าผากความหมายก็คือว่า เอ็นดู ทนุถนอม เมตตาประมาณนั้นอันนี้คือความหมายคร่าวๆนะถ้าเกิดเลือกจุ๊บหน้าผาก แฟนผมเสร็จรอบแรกแต่ไม่ยอมตอบเป็นอะไรครับ ผู้หญิงอะ เคล็ดลับเลยทิ้งช่วงไว้สักประมาณยี่สิบนาทีค่อยไปเล้าโลมต่ออันนี้เขาต่อได้ถ้าเกิดแบบอยู่ดีๆแล้วแบบว่า อืมเสร็จแล้วแล้วก็ต่อเลยไม่ได้ค่ะอันนั้นคือหมดหมดไปแล้วหมดเลย นี่นี่คืออ่า สรีระของผู้หญิงอารมณ์ผู้หญิงร่างกายผู้หญิงนะทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีแล้วค่อยไปเริ่มใหม่เนี่ยได้ไม่ได้แล้วโอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย